สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพจบ้านในฝันและก็นายแตงโมคนเดิมนะครับผมวันนี้โมมาอีกแล้วครับมานำมาเสนอบ้านที่น่าอยู่อีกหลังหนึ่งแล้วคันนี้ก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับผมในย่านมีนบุรีนะครับย่านมีนบุรีใกล้ๆกับตลาดนัดขวัญเรียมเลยเนี่ยเดินออกไปนิดเดียวถึงเลยและเท่านั้นยังไม่พอครับบ้านหลังนี้มีไฮไลท์ตรงที่ว่าอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าด้วยครับผมเดินไปเพียงแค่5นาทีถึงเลย5นาทีถึงเลยครับอารมณ์เหมือนเราอยู่ในเมืองอยู่ในสุขุมวิทเลยพักในคอนโดหรูๆนะเดินชิวๆขึ้นรถไฟฟ้าเดินทางไปทำงานไปไหนก็ได้ครับโอเคเราเกริ่นกันไปเยอะเดี๋ยวเราพาไปดูกันในบ้านก่อนเลยดีกว่าว่าในบ้านมีจุดที่น่าสนใจอะไรบ้างตามมาเลยครับผมแวบเป็นไงครับว้าวไหมครับผมบ้านหลังนี้โอ้โหเข้ามาเห็นโมแตงโมเห็นอย่างแรกเลยประทับใจเลยเพราะบ้านสวยมากดูเลยครับเพดานสูงโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ดูการดีไซน์ออกแบบครับผมนี่เฟอร์นิเจอร์แถมให้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยเฟอร์นิเจอร์แถมให้อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะรับแขกโต๊ะกินข้าวทานอาหารครับผมออกแบบสวยมากๆเลยบ้านนี้ดูมีระดับครับผมตรงนี้ครับเพดานไล่จากระดับนี้ไปมีดาวไลท์ด้วยแล้วก็มาเจอกันตรงนี้ครับเป็นทางลงเดินเข้าห้องครัวเนาะบ้านหลังนี้ลืมบอกไป2นอน2น้ำครับผมตรงนี้เป็นห้องน้ำดูห้องน้ำก่อนก็ได้ไหนๆก็เดินมาถึงแล้ว ปรึ้ม ติดกระเบื้องฝาผนังแล้วก็เพดานเพดานไม่ใช่ครับฝาผนังแล้วก็พื้นให้เรียบร้อยแล้วครับผมติดใหม่ให้เลยสวยงามครับ มาในสีฟ้านะเข้าเย็นๆ ทั้งหลังปูกระเบื้องให้หมดแล้วครับผมแต่ก็ในส่วนของโซนทำอาหารครับตรงนี้ทำเป็นเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยครับผมสวยงามครับมีปูกระเบื้องเคาน์เตอร์ให้มีนี่ครับที่เก็บของด้านล่างเราก็ปูพื้นกระเบื้องให้เช่นกันครับผมใส่ใจในทุกรายละเอียดครับผมพร้อมใช้งานน่าใช้งานครับแต่ดอกทานตะวันนี้ไม่ได้แถมเนาะแถมปะไม่แถมเนาะ <laughs> แต่ลูกค้าอยากได้จริงๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ <laughs> นี่ถ่ายรูปคู่ดอกทานตะวันเอง ตรงนี้มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยครับใช้งานได้ โอเค แจกไฟเบอร์5ด้วยนะไปครับผมไปข้างบนกันต่อเลย สวัสดีครับผมตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นบนของบ้านกันแล้วนะครับบ้านนี้จะมีเป็น2ชั้นนะแต่จะมีแบบเป็นระดับแบ่งเป็นชั้นครึ่งตรงนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวขึ้นเป็นชั้น2อีกทีนึงเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะตอนนี้เรามาดูห้องนอนห้องนี้กันก่อนครับผม เป็นห้องนอนห้องแรกครับ โอ้เป็นยังไงครับสวยงามดูแบบคลาสสิกมีสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกแล้วเป็นนี่มี built-in ตู้ไม้แถมให้ด้วย มี built-in แถมให้เลยโอ้ย <laughs> ลืมผิดเปิดได้นะนี่ทาเคลือบกันปลวกให้อย่างดีครับ ไม่มีปลวกแทะมันเงางาม นี่เลยใช้ได้ครับออกต้องเปิดก่อนด้านล่างสิ ไหวเปิดไม่ออกนี่เลย นี่ครับผมสภาพสวยงาม เหมือนใหม่เลยนี่ครับน่านอนมากๆบรรยากาศร่มรื่นแบบดูตอนนี้ผมยังอยากจะนอนเลยตอนนี้ร่มรื่นมากเพราะมันมีร่มไม้มีแบบพอลมพัดมาหน่อยก็ได้เสียงใบไม้คลื่นซู่ซ่าซู่ซ่ามีเสียงนกด้วยนะ ไปเราไปต่อห้องอื่นกันต่อครับ ตรงนี้ชั้นบนก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นบนครับผมเหมือนเคยครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ไปกันต่อครับผมที่ชั้นบนนี่ตรงนี้ก็จะมีการทำเป็นแบ่งโซนไว้สำหรับเป็นพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์นะครับผมจะเป็นอาจจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะตรงนี้หรือเป็นที่เก็บของเพิ่มเติมได้ครับ ตรงนี้ครับห้องนอนห้องสุดท้ายของเราแล้วตรงนี้ นี่ครับผมเหมือนกันครับห้องนี้มีการทำฝ้า ตกแต่งไว้เหมือนห้องนู้นเลยนะเป็นฝ้าแบบนี้แล้วก็เป็น built-in อีกเช่นเคยผมแถมให้อีกแล้วอุ้ยบ้านนี้ได้ built-in โอเคเลยเนี่ย เป็น built-in สไตล์ไม้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ดูแล้วชอบและสนใจกันไหมครับถ้าชอบสนใจก็ติดต่อหาแตงโมได้ครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เหมือนเคยครับหรือติดต่อมาทางเพจก็ได้บ้านในฝันกับนายแตงโมครับผมแล้วก็สรุปนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับขนาด 16 ตารางวานะ2นอน 2 น้ำใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าครับผมและสถานที่อำนวยสะดวกต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น ตลาดน้ำขวัญเลียมนะผมซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆบิ๊กซีโลตัสทุกอย่างอยู่ใกล้หมดนะแล้วก็มีศูนย์การค้ามีศูนย์อาหารมากมายเลยครับตรงนี้แล้วก็มีตลาดน้ำขวัญเลียมที่ผมบอกเนาะสะดวกสบายมากและใกล้โรงเรียนใกล้สถานีตำรวจและจุดต่อรถเดินทางง่ายครับผมใกล้สถานที่ทำงานด้วยครับ
Moment.
Yes.
I cannot say what's wrong or right.
No.
It's not hard to fool me,
No.
'cause I'm addicted to the good life.
Yes.
Yeah, lead the way, I follow. No need to say
No.
where we are heading now, babe. I follow to the edge of it all.